หญิงรายนี้แพ้เครื่องสำอางอย่างรุนแรง แต่ยังคงทาครีมต่อไป เพราะเธอไม่รู้ว่ามันจะส่งผลร้ายแรงขนาดไหน คืนนั้นมีเรื่องน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น ฝาของครีมทุกอันเปิดออกโดยอัตโนมัติ และครีมจำนวนมากก็ไหลออกมาค่อยๆ บรรจบกันเป็นครีมผู้หญิง เมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินเข้าไปในห้องใต้ดิน เธอต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเธอ เพราะครีมทั้งหมดได้รวมตัวกันจนกลายเป็นร่างมนุษย์ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ผู้หญิงครีมยังเลียนแบบการเคลื่อนไหวของเธออีกด้วย ทั้งสองประสานนิ้วเข้าด้วยกัน และโอบกอดกันช้าๆ ราวกับว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างไรก็ตามสามีของผู้หญิงห้ามไม่ให้เธอทำเช่นนั้น ผู้หญิงจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับสามีของเธอซะ จากนั้นหญิงสาวก็เดินตามรอยเท้าของหญิงครีมที่เปื้อนครีมไปที่ห้องน้ำและมองเห็นหญิงสาวที่เป็นครีมแช่ตัวช้าๆ ในอ่างอาบน้ำ หญิงสาวไม่ลังเลที่จะลงไปในอ่างอาบน้ำจนกระทั่งครีมค่อยๆ ปกคลุมเธอจนหมด หลังจากผ่านไปนาน หญิงสาวก็ก้าวออกมาจากอ่างอาบน้ำเช็ดครีมออกจากหน้า และกลับกลายเป็นหญิงสาวที่สวยงามอย่างน่าประหลาดใจ แต่เธอไม่รู้ว่าโชคร้ายของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น